สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Magrood จะมาทำไลฟ์สั้นๆนะคะ เรื่องเจ้าหน้าที่ไม่ได้รู้ทุกอย่าง คนข้างๆก็รู้แบบรั่วๆนะคะ อยากจะเตือนสติคนไทยในสวีเดนนะคะ ว่าเวลาที่เราติดต่อกับเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ทุกอย่างนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะเจอเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานใหม่ๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้รู้รอบนะคะ แล้วคนข้างๆก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรู้ทุกเรื่องนะคะ คนสวีเดนไม่ใช่ว่าเขาจะรู้ทุกเรื่อง เพราะบางเรื่องที่เขาไม่มีประสบการณ์ เขาก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงนะคะ ในการสื่อสารที่ผิดพลาด เราควรที่จะช่วยตัวเองด้วย พึ่งตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้อยากจะแนะนำนะคะ เวลาที่ เราจะติดต่อหน่วยงานไหนนะคะ เราควรจะทราบหนึ่งเรื่องหน้าที่ของหน่วยงานนั้นว่าเขาทำหน้าที่อะไรนะคะ ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือผิดหน่วยงานผิดหน้าที่ เราต้องการขอความช่วยเหลือเรื่องนี้ แต่ไปขอกับหน่วยงานนั้น เขาก็ช่วยเราไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดผิดหวังนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ช่วยเรา เหตุผลที่เขาไม่ช่วยเรา เพราะเขาช่วยไม่ได้ อันนี้อย่างที่หนึ่งนะคะ รู้หน้าที่ อย่างที่สอง ควรจะรู้ชื่อหน่วยงานต่างๆ แล้วออกเสียงให้ชัด เพราะถ้าเราออกเสียงไม่ชัด เจ้าหน้าที่จะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เขาจะฟังไม่รู้เรื่อง นะคะ เหมือนเขาพูดไทยไม่ชัดนะคะ บางสิ่งที่สำคัญ แล้วมันมีสิ่งที่ใกล้เคียงกัน มันจะฟังไม่รู้เรื่อง พอฟังไม่รู้เรื่องใครเสียประโยชน์คะ ทราบไหมว่าถ้าฟังไม่รู้เรื่องใครเสียประโยชน์ เราเป็นคนเสียประโยชน์นะคะ โอเคนะ รู้ แล้วอันที่สามคือชื่อหน่วย อ่ะ ชื่อหน่วยงานนี้ต้องพูดให้ชัดนะคะ พูดให้ชัด ชัดๆเลยนะคะ อย่างน้อยมาภาษาสวีเดน อ่า มาที่สวีเดนยังไม่ได้คำอื่น แต่ถ้าเราต้องติดต่อกับหน่วยงานราชการ ควรจะรู้ชื่อหน่วยงานให้ชัดๆนะคะ ซึ่ง Magrood ทำไลฟ์ให้หลายไลฟ์มากเกี่ยวกับชื่อหน่วยงานสำคัญ แล้วย้ำว่าให้พูดตาม ให้ฝึกพูดตามนะคะ อันที่สามที่จะต้องรู้เลยนะคะ ก็คือ โครงการต่างๆ หรือความช่วยเหลือหรือสวัสดิการต่างๆที่เราต้องการเนี่ยนะคะ ออกเสียงให้มันชัดๆนะคะ ออกเสียงให้มันชัดๆ ทำไม Magrood ถึงย้ำตรงนี้นะคะ คือ ถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยก็พูดไปเลย เวลาที่มีล่ามนะคะ เราพูดภาษาไทยแล้วล่ามเขาก็จะแปลให้ตามที่เราพูด แต่ถ้าเราพูดชื่อสิ่งเหล่านี้เป็นภาษาสวีเดนแล้วพูดไม่ชัด เทวดาก็ช่วยไม่ได้นะคะ โอเคไหม ตรงนี้เข้าใจไหมว่าถ้าเราออกเสียงไม่ชัด คือถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยก็พูดเป็นภาษาไทย ล่ามเขาจะแปลให้เป็นภาษาสวีเดน พอล่ามมีหน้าที่ต้องแปลเป็นอีกภาษาหนึ่ง ถ้าเราพูดไทยล่ามจะแปลเป็นสวีเดน ถ้าเราพูดสวีเดน บางทีล่ามจะแปลเป็นไทยก็มีนะคะ ถ้าล่ามคนโอ้ยนะคะ แต่บางทีเราพูดเป็นภาษาสวีเดน ล่ามก็จะไม่แปลนะคะ เพราะว่า คุณพูดภาษาสวีเดน แล้วบางทีล่ามฟังไม่เข้าใจเขาก็แปลไม่ได้นะคะ ถ้าเราพูดเป็นภาษาสวีเดนไม่ชัดเนี่ย พูดเขาจะแปลไม่ได้ มีคนถามว่า är du från Borås? Nej, jag är inte från Borås. มีคนถามว่า är du från Borås? คุณมาจาก Borås หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ Men jag har bott där i närheten แต่ฉันเคยอยู่แถวๆนั้น โอเค เดี๋ยว Magrood จะแนะนำนะคะ ชื่อโครงการที่เราควรที่จะรู้คนที่สนใจนะคะ อย่างเช่นโครงการที่ Magrood ขึ้นหน้าจอเนี่ยนะคะ Magrood ขึ้นหน้าจอว่า Nystartsjobb Nystartsjobb นะคะ ถ้าเราต้องการจะพูดเป็นภาษาสวีเดน ไม่มีใครห้าม แต่พูดให้มันชัด พูดมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งล่ามเขาฟังไม่รู้เรื่องเขาก็แปลไม่ได้นะคะ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมาก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไป โอเคไหมถ้าโอเคเขียนโอเคมาทีค่ะนะคะคำนี้ออกเสียงว่า nystartsjobb nystartsjobb นะคะ ถ้าจะพูดเป็นภาษาสวีเดน พูดตาม nystartsjobb หรือจะพูดเป็นภาษาไทยก็ได้ว่า โครงการงานเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าพูดเป็นไทยล่ามก็จะแปลเป็นสวีเดน ถ้าพูดเป็นสวีเดนแล้วไม่ชัดไม่มีใครช่วยได้ ต่อไปคำที่สองที่ควรจะฝึกพูดให้ได้สำหรับคนที่ต้องการหางานในสวีเดนนะคะ คือคำว่า instegsjobb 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 insteg นะคะ บวก s แล้วก็ jobb jobb แปลว่างานนะคะ อันนี้คือโครงการงาน โครงการก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน ถ้าจะพูดเป็นภาษาไทย โครงการก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานนะคะ หรือจะพูดภาษาสวีเดนก็ได้ คำต่อไปที่เราควรจะรู้และออกเสียงให้ชัด เวลาคุยกับเจ้าหน้าที่ก็คือ ชื่อเทศบาลของเรานะคะ kommun มาสวีเดนนะคะ ถามแฟนเลยว่า เธอเธอเราอยู่ kommun ไหน kommun คือเทศบาลหรืออำเภอก็ได้นะคะ เรียกชื่ออำเภอของตัวเองให้ถูก เวลาหลงเวลาต้องการความช่วยเหลือ จะได้ไปติดต่อได้ถูกนะคะ มันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆคือถ้าใครเรียกชื่อเมืองของตัวเองไม่ถูกก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ ไม่มีใครจะช่วยคุณได้นะคะ ถ้าคุณไม่เพียรพยายามที่จะช่วยตัวเอง แค่ออกเสียงฝึกออกเสียงคำนี้ให้ได้นะคะ ฝึกถ้าไม่ได้เขียนมาหา Magrood บอกว่าช่วยออกเสียง kommun นี้ให้ Magrood ให้ฟังหน่อยนะคะ คือถ้าสมมุติว่าอย่านอนแบเบาะ อย่านอนแบบว่าเป็นผัก อย่านอนเป็นปลาตายนะคะ พยายามอะไรที่มันสำคัญนะคะ พยายาม เราพยายามพึ่งตัวเอง ถ้าเราพยายามพึ่งตัวเองแล้ว มีคนเห็นเขาจะอยากจะช่วยเรามากขึ้นนะ ชื่อ kommun ของตัวเอง ชื่อเมืองที่เราอยู่ ถ้าไม่รู้เขียนมา แล้วให้ Magrood ช่วยออกเสียงให้นะคะ Magrood ไม่ได้ออกเสียงได้ทุก kommun นะคะ เพราะว่าบางทีมันอยู่ไกลโพ้น เราก็ไม่รู้เขาออกเสียงยังไง แต่จะพยายามหาข้อมูลมาให้นะ ซึ่งตรงนี้นะ คนที่เรียนคอร์ส รู้สึกว่าคอร์สเล่มแดง เล่มแดงกับ Magrood เนี่ยนะคะ จะมี จะมีชื่อ ชื่อเมืองต่างๆอยู่ไม่ครบนะคะ แต่มันมีการออกเสียงชื่อเมืองอยู่นะ ส่วนใครที่เรียนคอร์สเล่มเหลืองก็จะได้เรียนเรื่องการออกเสียง โอเคนะ ชื่อเมืองของเราต้อง ต้องออกให้ได้ โอเคนะคะ ต่อไปสิ่งที่สาม ถ้าเรา อ่ามีคนบอกว่า Skellefteå Skellefteå นะคะ มีคนอยู่ kommun Skellefteå อืม โอเค ดีมาก เก่งมากนะคะ ยอดเยี่ยมมาก ออกเสียง แล้วถ้าจะให้ดีนะ ถ้าเราเคยไปติดต่อบริษัทไหนแล้ว ให้ฝึกออกเสียงชื่อบริษัทนั้นให้ถูกด้วยนะคะ คือถ้าพูดไม่ถูกเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่รู้จะช่วยยังไง อันนี้มีใครเข้าใจ Magrood ไหมว่า ถ้าเราพูดชื่อไม่ถูกเนี่ย ชื่อมันสำคัญมาก ชื่อเราเราก็ยังอยากให้เขาเรียกชื่อถูก ถ้าเขามีคนมาเรียกชื่อเราเรียกไม่ถูกบางทีเราไม่หันนะคะ เมื่อก่อนมีคนเรียก Magrood มะกูด มะกูด มะกูดไปไหนเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อเรานะคะ ตอนหลังอ่าเขาเรียกชื่อ Magrood ว่ามะกรูด โอเค มะกรูดก็มะกรูดนะคะ โอเคนะ ชื่อบริษัทที่เราไปติดต่อควรจะออกเสียงให้ถูกนะคะ เวลาที่เราเข้าร่วมโครงการอะไร โดยเฉพาะโครงการของสำนักงานจัดหางาน บริษัทไอ ที่เข้าร่วมโครงการ Rusta och Matcha คือโครงการพัฒนาตัวเองให้เหมาะกับงานนะคะ Rusta och Matcha เขาก็จะมีบริษัทที่เป็นโค้ชให้เราเรียกชื่อบริษัทให้ถูก เจ้าหน้าที่จะได้ดูว่าโอเค เป็นบริษัทไหนนะคะ เขาจะได้แบบติดตามงานได้ง่ายขึ้น โอเคนะ ต่อไปมีเรื่องอะไรอีก เดี๋ยว Magrood พาไปดูเว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางาน เออ อีกอย่างหนึ่งคือจะต้องแยกให้ได้ว่าหน่วยงานต่างๆนะที่เราไปติดต่อมันคืออะไร บอกไปแล้วนะ Arbetsförmedlingen Arbetsförmedlingen ทำอะไรทราบไหม อ่า เดี๋ยว Magrood ขอเขียนนะคะ Arbetsförmedlingen นะคะ หน่วยงานนี้บางคนบอกว่าหางานได้โดยไม่ได้พึ่งหน่วยงานนี้ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหางานได้เองโดยไม่ต้องพึ่งสำนักงานจัดหางานแสดงว่าเรายอดเยี่ยมมาก แต่ Magrood แนะนำว่าถ้าใครที่ไม่แน่ใจเนี่ยนะคะ เอาชื่อไปลงแล้วมันจะมีเงื่อนไขไง ถ้าเราเป็นสมาชิกของเขาไม่ใช่เป็นสมาชิกเอาชื่อไปขึ้นทะเบียนของเขามันจะมีเงื่อนไขนะคะ ก็ เดี๋ยว ต่อไปในอนาคต Magrood จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานจัดหางานได้มากขึ้น เพราะตอนนี้สอนภาษาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สอนไวยากรณ์เสร็จแล้วคือ Magrood นอนตายตาหลับแล้ว ต่อไปคือจะช่วยให้คนไทยหางานนะคะ แต่ว่าไม่มีใครช่วยเราได้ถ้าเราไม่ช่วยตัวเอง Magrood ช่วยเป็นเพื่อนร่วมทางช่วยเป็นกำลังใจช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ได้ แต่ไม่แบกใครไม่ลากใครนะคะ ไม่แบกไม่ลากให้ความรู้ให้กำลังใจ นะคะ เราต้องช่วยตัวเอง มีคนบอกชอบดูคลิปของครูมากค่ะ มีประโยชน์สำหรับดิฉัน มีความรู้น้อยภาษาไม่ค่อยเก่ง ไม่เป็นไรความรู้มันเรียนทันกันได้นะคะ อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะว่าความรู้มันเรียนทันกันได้ เริ่มจากวันนี้ ในอดีตเราไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ณวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เรารู้มากขึ้นทุกวันทุกวัน วันละน้อยก็ยังดีนะคะ ถ้าอยากดูคลิปสาระดีๆอย่างนี้ติดตามช่องทางต่างๆของ Magrood ไว้นะคะ ค้นคำว่ามะกรูดค่ะ ไม่ได้ยากเขียนภาษาสวีเดนก็ได้ ถ้าต้องการมีความรู้เรื่องอะไรนะคะ ให้ใช้คำนั้นในการค้นหาแล้วก็เขียนคำว่า Magrood ไปด้วยนะคะ เขียนคำว่า Magrood ไปด้วย โผล่ขึ้นมาเห็นหน้าตาอย่างนี้ปากใหญ่ๆ ใส่แว่นตาหัวโล้น สมัยก่อนยังไม่โล้น นี่คือใช่แน่นะคะ แล้วก็ดูลักษณะคือ ให้ความรู้นะคะ แล้ว Magrood ก็พยายามให้ความรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง Magrood ไม่ได้รู้ทั้งหมด แต่พยายามหาความรู้เพื่อมาเผยแพร่ต่อ เราต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะ เจ้าหน้าที่เขาทำหน้าที่ของเขา Magrood ให้ความรู้กว้างๆ ตัวเราเองก็ต้องไขว่คว้าด้วย ต้องก้าวเดินด้วย ถ้าไม่ก้าวเดินมันไม่ถึงแน่นอนนะคะ ถ้าก้าวเดินวันนี้โอกาสจะถึงมีแน่นอน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ